เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานครับก็เป็น อี พี ที่สองนะอ่าก็เป็น part สองนั่นเองครับทุกคนโอเคก็ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มมาเลยครับเราก็พาของกลับมาบ้านเรียบร้อยโอเคนี่ก็เป็นบ้านผมเองครับ ไป นี่ครับเดี๋ยวเราก็เอานึกว่าคนครับโหเป็นบอทฟาร์มนะทุกคนเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ไปฟาร์มครับกลับมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็มีคนแบบว่าดักยิงผมนะโอเคก็ตามนี้ครับข้างในบ้านซึ่งผมก็ได้อัปเกรดมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะวางเป็นชั้นคู่ มาตอนนี้เนี่ยเราก็จัดบ้านมาประมาณนี้เลยครับซึ่งผมก็ยังโล่งๆนะเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นห้องครับว่าเป็นห้องเก็บบิวหรือว่าห้องเผาของแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บพวกเหล็กพวกนี้มาครับเอ้ยมันเต็มเลยว่ะ เอาเดี๋ยวเราก็ไปใส่อีกกล่องแล้วกันครับที่ผมไปทำใหม่นะทุกคน โอเคบอกเลยครับว่าแต่เดี๋ยวเนี่ยผมก็จะไปครับปืนครับแล้วก็ไปไล่ยิงให้ทุกคนได้ดูนะจากคลิปแรกที่ผมลงไปเนี่ยก็มีแค่ปืนลูกโม่นะอันนี้เราก็มีปืนกลมือเลยครับอ่ะเราก็สามารถไปไล่ยิงคนให้ดูนะโอเคก็เก็บของไปครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เจอคนเลยครับซึ่งมันก็ฟาร์มอยู่บนรถนะแน่เราก็ยิงไปเลยอันนี้ผมก็เดินเดินมาแบบว่าตั้งนานเลยครับเพิ่งเจอนะแน่พวกนี้มันก็ไม่ค่อยฟาร์มกันไงมันก็มีปืนกันหมดแล้วเหลือแต่ผมเนี่ยฟาร์มโคตรช้าครับ โอเคมา มันคลานว่ะทุกคนเนี่ยมีกระสุนเป็นกระสุน เอ เค ด้วยครับดีเยี่ยมบันไดชั้นคู่ อ้าวดีเยี่ยมเลยครับโอ้โหอะไรเกือบสองร้อยครับคืออันนี้มันเป็นเซิร์ฟมาตรฐานด้วยครับก็ถ้ามันได้อะไรเกือบสองร้อยแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยครับอ่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มแล้วก็ยิงคนให้ดูเรื่อยๆครับแต่นี้ผมก็ของในบ้านยังน้อยไงเราก็ต้องขยันฟาร์มหน่อยช่วงนี้เนี่ยโอเคไปครับผมว่าไม่น่ามีคนแล้วแถวนี้เนี่ยโอเค นี่ตอนนี้เนี่ยผมก็เจอคนฟาร์มเลยครับเนี่ยระหว่างที่เรากำลังแบบว่าเดินหาเนี่ยผมก็เห็นพอดีครับว่ามันกำลังทุบกล่องนะนี่ก็เป็นตัวเปล่าด้วยครับ มันจะมีปืนว่าวะเดี๋ยวเราก็จะลองดูก่อนครับ นี่ผมว่าไม่น่ามีนะเดี๋ยวเราก็จะยิงเลยนะครับผม ไม่ปล่อยให้มันฟาร์มครับเนี่ยก็จัดไปเลย โอเคก็นิ่มๆครับมันก็ไม่น่าใส่เกราะนะ ไปหวังว่าไม่มีคนนะ แน่มันใส่เกราะกระดูกว่ะทุกคนแต่นี้ผมก็ต้องการเกราะกระดูกด้วยดีครับที่มันใส่นะ มีปืนเปล่าไม่มีว่ะ เนี่ยเอาเกราะกระดูกมาครับ โอเคน่าจะได้อยู่ครับ แค่ประมาณนี้ครับมาเก็บเก็บเชือกไป เราก็จะลองดูครับว่ามันจะมีคนเหลือหรือเปล่าแถวนี้เนี่ย เนี่ยก็ลองหาครับ ผมว่าไม่น่ามีแล้วว่ะ ใช่ป่ะ โหตรงนี้ก็มีบ้านด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยมาหาแล้วกันครับตอนนี้ผมก็เอ้าเห็นคนว่ะ แน่ขอไปยิงแล้วกัน นี่มันมาว่ะทุกคนมันกระโดดด้วย โอเคสองเม็ดสามเม็ดโอเคร่วงเรียบร้อยโดนไปห้าเม็ดครับ แล้วก็ทุบไปเลย ได้อยู่ เดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาระเบิดนะครับหรือว่าไป craft ระเบิดเลยก็ไป raid ให้ทุกคนได้ดูนะแต่นี้ผมก็ต้องการแบบว่าของพวกนี้ก่อนดูดิโอ้โหได้ไม้อย่างเยอะก็ถือว่าอิ่มเลยครับยิงคนได้เนี่ยแบบว่าตัวไก่ด้วยได้ของขนาดนี้เนี่ย โอเคก็ฟาร์มกล่องไป ได้อะไรแล้วก็เป็นของที่มันจะ craft ปืน FAMAS น่ะเป็น body FAMAS ครับโอเคก็ไปครับที่ผมก็จะกลับบ้านก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเก็บของพวกนี้เนี่ยตอนนี้ของก็เริ่มเยอะเลยครับโอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับซึ่งผมก็ได้ตกแต่งบ้านนะนี่ครับเป็นไงก็ถือว่าสวยพอเอาเรื่องอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มีคนมา raid ว่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอ craft กระสุนครับเพราะว่าผมก็ต้องใช้เป็นกระสุนสีเขียวมันก็จะเจาะเกราะนั่นเองครับเป็นเกราะกระดูกพวกนี้เนี่ย นี่สมมติว่าเราใส่แบบว่ากระสุนน้ำตาลเนี่ยมันก็ยังลดประมาณเท่าไหร่วะสิบประมาณนี้ครับมันก็ยากครับกว่ามันจะตายนะ อ่ะโอเคก็ เราก็คับไปเรื่อยๆครับเนี่ยน่าจะได้อยู่ มาเราก็เก็บดินปืนไปเลย นี่ผมก็จะลองไปหาคนครับแล้วก็ไปยิงให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับ part นี้เนี่ย ป่ะ มันจะมีคนให้เรายิงเป้าก็เราไม่รู้ ไปครับเดี๋ยวผมก็เอ้ามีคนว่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยมันก็มีคนอยู่นอกบ้านครับมันจะมา raid เราหรือเปล่าวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ขอออกแล้วกันครับ อ่าเสียงมาฝั่งนี้ครับ ปั๊บ เอ้ามันเดินหนีอ่ะทุกคนก็จัดไปเลยนะเนี่ยเรียบร้อยโดนติดๆครับลดไปแบบว่านัดหนึ่งสามสิบนะนี่แหละครับที่ผมแบบว่าใช้กระสุนสีเขียวนะมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็จะลองดูของครับ ปั๊บ โอ้โหไม่มีกล่องไม้นี่ชั้นคู่ นี่ครับหินอย่างเยอะโอเค ได้อยู่ครับมันก็เอาของมาแจกหน้าบ้านเราเลยว่ะทุกคนเราก็ไม่ต้องไปวิ่งแบบว่าวิ่งฟาร์มแบบเสียเวลานะนี่อยู่บ้านแล้วก็มันมาแจกเฉย โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็จะอัพไปอัปเกรดบ้านเราให้แข็งแกร่งนะตรงนั้นก็มีคนด้วยครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปยิงแล้วกันเนี่ยเราก็ไปเก็บของก่อนโอเคป่ะ เอ้ยเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมเห็นคนว่ะทุกคนซึ่งมันก็วิ่งมาฝั่งนี้นะนี่ ใช่ป่ะเอามันอยู่บนบ้านหนึ่งตัวครับแล้วก็ ตรงนี้หนึ่งตัวมันเป็นตัวเปล่าวะ เดี๋ยวเราก็ลองดูครับมาเดี๋ยวผมยิงแล้วกันตัวนี้เนี่ย จัดไปตัวเปล่าผมก็เอานะผมว่ามันจะมีของไง โอเคเราก็ซ้ำตัวนี้ไปเลยครับ ไปเอ้ย เอาหลังมาครับโอ้โหสองตัว โอเคล้มหนึ่งครับแล้วก็อีกตัว เรียบร้อยนี่ครับมันก็จะสู้กับเรานะทุกคน สองตัวเราก็ไม่เว้นมาดิ เนี่ยตอนนี้ผมก็จัดตรงนี้ก็ไปสี่ตัวครับก็รวมกับตัวไก่นะอันนี้ก็มีเป็นปืนกลมือครับมันก็ยิงผมไม่เข้าไงครับมันดูมันพากระสุนมาดิมันก็พากระสุนที่กระสุนที่แบบว่ามันติดสนิมนะแน่มันจะมาทุบเราอ่ะทุกคน โอเคน่าจะได้อยู่ครับแต่ที่ผมก็สังหารตรงนี้ไปห้าตัวครับรวมกับตัวไก่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับแน่ตกใจหมดเลยครับมันก็พากลมือมาแบบว่ามาสองคนเลยนะมาหลอยหลังผมเนี่ย โอเคก็ มียาให้เราปั๊มหรือเปล่าหมดแล้วว่ะ ก็ได้อีกประมาณแปดสิบห้าครับเลือดผม แต่เดี๋ยวผมก็จะลองดูของในศพครับผมว่ามันจะมีของดีนะ อ่านี่มีหินครับเราก็จะกลับไปอัพบ้านผมให้แข็งแกร่งทุกคน แล้วก็ศพที่มันแบบว่ามาทุบผมเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ ตรงนี้อ่ะ โอ้โหของเปล่าครับเป็นตัวเปล่านั่นเองครับทุกคนไปครับก็ถือว่ารอบนี้เรามาก็ก็ถือว่าอิ่มอยู่นะได้เป็นปืนกลมือสองกระบอกครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บในบ้านนะแล้วก็ไปค่อยใช้ครับนี่ตอนนี้เราปืนก็เริ่มเยอะครับ โอเคแล้วก็ได้กระสุนมาประมาณเกือบสามร้อยครับก็เป็นกระสุนน้ำตานั่นเองไปกลับบ้าน ตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นคนแบบว่ากำลังจะสร้างบ้านครับใช่ป่าวะอ่ามันสร้างจริงครับก็ ลองไปดูครับเอ้ยกี่ตัวนั่น มันยืนสองตัวทุกคนก็สร้างบ้านหนึ่งคนครับแล้วก็นอกบ้านหนึ่งคนมันก็ยืนนิ่งด้วยนะที่ผมก็จะลองไปยิงครับ เนี่ยยืนแบบนี้เสร็จโจดิวะ โอเค ปั๊บ เอ้าโอ้โหตัวนี้เป็นบอทวะทุกคนเนี่ยมันอยู่ในบ้านว่ะเอามันลื้อเลยครับเดี๋ยวเราก็จะลองจัดเลยแล้วกันครับเนี่ยบอกเลยครับว่าออกมาทำไมเนี่ยเรียบร้อยล้ม โอ้โหมันชุบว่ะทุกคนดีที่ผมยิงทันนะ เรียบร้อยก็ยิงไปดิ เดี๋ยวเราก็จะดูครับว่ามีของอะไรโอ้โหกลมือกลมือมาว่าโอ้โหกระสุนเพียบเรียบร้อยมีกระสุนแล้วก็มียาหลอดยาด้วยครับเดี๋ยวผมก็ขอไปปั๊มยาก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมไม่รอดนะถ้ามีคนแบบว่ามาเพิ่มเนี่ย โอเคเราก็เอาหลอดยาที่ผมได้เมื่อกี้ก็ปั๊มไปเลยครับ นี่ได้อยู่ตอนนี้เลือดผมก็เหลือประมาณเจ็ดสิบกว่าละ โอเคหวังว่าแถวนี้ไม่น่ามีคนครับเราก็จะรวยนั่นเองครับได้ปืนกลมือมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหอยากได้เป็นปืนฟาร์มาแล้วก็ปืนกึ่งด้วยนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนใช้แถวนี้เนี่ย นี่ชั้นคู่อะไรเรียบร้อยครับเราก็เก็บมานะ โอเคเก็บเท่าที่เก็บได้ครับ เอาตอนนี้เขากระเป๋าเต็มเลยครับที่ผมก็ ขอไปดูของที่ผมไม่ใช้แล้วกันครับแล้วก็จะเอาหน้ากากนะเพราะว่าหน้ากากนี่มันก็จะหายากด้วยนะอันนี้ก็มีดด้วยว่าพังไปแล้วแล้วก็ พรมพรมอะไรเนี่ยผมหมีโอเคแล้วก็เก็บเก็บหน้ากากมาครับ โอเคไปครับตอนนี้เราก็รวยครับเราก็ยิงคนมาได้นะทุกคนก็ได้ปืนกลมือเลยก็ได้หลอดยามาด้วยครับมาครับระหว่างที่ผมกำลังจะกลับบ้านเนี่ยผมก็เห็นคนกำลังวิ่งครับแป๊บหนึ่งนี่มันไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองไปดักยิงมันแล้วกันครับนี่ผมว่าเราจะได้ของดีแต่ว่าตอนนี้ผมก็ของมันเต็มตัวเลยครับถ้าผมยิงได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้เปล่านะโอเคก็จะลองยิงดูครับอันนี้เราก็ยิงไปก่อนนี่เราก็เรียกมันมาครับ โอเคโอ้โหมันไปแล้วว่ะเดี๋ยวเราก็ยิงขู่ครับ ปั๊บเฮ้ยเอาโอ้โหข้างๆมันครับผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนมัน โอ้โหเอาว่ะเนี่ยเราก็เคาะไปดิใครจะกลัวมาดิ โอเคไปครับ บอกเลยครับว่าเดี๋ยวเราก็จะยิงแล้วกันเนี่ยตัวนี้น่าจะมีของดีว่ะทุกคน โอเคไป ตอนนี้มันเจ็บแล้วว่ะทุกคน โอเค ร่วงบอกเลยครับว่าจะเล่นกับเราก็ ยิงแบบว่ามันเปิดผมก่อนเมื่อกี้นะโอเคดีครับที่เราเห็นว่ามีก้อนหินตัวนี้เนี่ยผมก็สามารถจุกได้ครับโอเคเดี๋ยวเราก็ขอปั๊มยาก่อนเลยก็ไปดูของในตัวมันครับว่าจะมีของดีหรือเปล่า โอเคก็ไปครับ เนี่ยก็ดูครับฟับกลมือมาว่ะทุกคนแล้วก็อุ้ยหลอดยาว่ะทุกคนเนี่ย บันไดอย่างเยอะโอ้โหระเบิดว่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็เจอระเบิดน้ำมันแล้วเดี๋ยวผมก็ขอทิ้งของแล้วกันครับเนี่ยก็เป็นเกาะหนังนะโอ้โหผมเก็บมาทำไมวะเนี่ย โอเคก็ทิ้งของไปครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บของในตัวมันครับบอกเลยครับว่าผมเต็มไงของในตัวเนี่ย เราก็ทิ้งไปครับพวกนี้ โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บระเบิดแล้วกันครับเพราะว่าระเบิดน้ำมันสิบลูกเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะเราก็สามารถไปจัดบ้านคนได้ครับ เราก็เอาระเบิดมา โอเคแล้วก็หลอดยามาด้วยครับโอ้โหดีว่ะตัวนี้เนี่ยคุ้มเลยครับเรายิงไปเนี่ย ไป ตามนี้ตอนนี้ตัวผมก็เต็มเลยครับก็มีแต่ของแบบนี้เลยครับ เราก็เก็บมา อ่ะที่ผมก็จะไปทิ้งของในตัวอีกอีกนิดนึงของที่ไม่จำเป็นนะทุกคน ไปเราก็หมอบตรงนี้ก่อน หวังว่าไม่มีใครมาด้วย โอเคก็ทิ้งรองเท้าไปเลยแล้วก็ นี่ครับมีดมีดเรามีเยอะเราก็จัดไปลูกซองแล้วก็แม่กระป๋อง โอเคไม้ครับเหลืออีกนิดนึง โอเคผมจะเก็บมีดแล้วกันครับเราก็จะเอาไปฟาร์มนะฟาร์มสัตว์พวกนี้เนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราก็จะลองไปเก็บอีกรอบเอ้ยมันมาว่ะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะลองจุกก่อนนี่มันไม่ท้อว่ะทุกคนตายปุ๊บมาใหม่ว่ะมันก็จะเอาผมนั่นเองครับ โอเค reload แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะจัดให้ทุกคนได้ดู นี่เปิดไปครับปั๊บโดนโดนโดนโอ้โหป่ะเรียบร้อยครับก็โดนติดๆเลยนะ โอเคลดสามสิบสามครับ ปั๊บโอ้โหกลมือมาว่ะดูครับมันก็พาเป็นกระสุนที่แบบว่าไม่ค่อยมี damage นะผมก็ลดนิดเดียวไงผมก็ใส่เป็นเกราะกระดูกด้วยครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ระเบิดมาก็กลมือพวกนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยครับรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอกลับบ้านเลยก็ไปเก็บของก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะตายนี่คือตกไปหมดเลยในตัวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะถึงบ้านเลยครับก็อยู่ข้างหน้าผมนั่นเองนะแน่หวังว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีพวกรัสเซียนะเพราะว่ามันก็มาดักยิงผมบ่อยไงแน่เราก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ต้องดูหลังด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีแบบว่าคนใช้ปืนกึ่งครับซึ่งผมก็จะลองหาครับเผื่อว่าผมเจอปุ๊บผมก็ยิงไปได้ปืนกึ่งมานี่ก็ถือว่าโหดเลยนะโอเค ก็ขอกลับไปเก็บของพวกนี้ก่อนเลยก็ค่อยไปเรทให้ทุกคนได้ดูนะ แน่ โอเค ไม่มีคนครับน่าจะโล่งดีแถวนี้เนี่ย เราก็บอกว่ายิงคนไปได้แบบว่าระเบิดน้ำมันนะสิบลูกด้วยเนี่ยก็ถือว่าอิ่มเลยครับ ป่ะเรียบร้อยบ้านผมผมก็ไม่ได้สร้างใหญ่ครับผมก็สร้างเป็นบ้านแบบว่าเล็กๆครับให้มันคิดว่าเป็นบ้านแคมป์นะที่จริงผมก็อยู่บ้านนี้บ้านเดียวไง โอ้โหบอกเลยครับว่าของในบ้านโคตรฟูตอนนี้เนี่ย โอเคไป นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำเป็นห้องแบบนี้ครับมันก็จะมีหลายห้องนะบ้านเราเนี่ยมันก็จะเรทยากขึ้นนั่นเองโอเค นี่ก็มีเป็นปืนกลมือได้มากี่กระบอกเนี่ยโอ้โหห้ากระบอกเลยครับในตัวเนี่ย ไปเราก็ขอไปเก็บปืนก่อน นี่บอกเลยครับว่าลูกกระสุนดีครับโอ้โหอย่างเยอะตอนนี้ผมเขาน่าจะใช้ไม่หมดเลยเนี่ย โอเคก็เก็บไปครับลูกซองก็มา นี่ที่ผมก็จะพากระสุนไปเท่าไหร่ดีวะ สักประมาณร้อยหนึ่งแล้วกันครับที่เก็บเหลือนะ โอเคได้อยู่ แล้วก็หน้ากากมาอย่างเยอะบอกเลยครับ โอเคตรงนี้ มาเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บของพวกนี้ครับก็เป็นเกราะนะ เราก็ได้เป็นเกราะกระดูกมาด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่แบบว่าสำรองตอนที่ตอนที่ผมตายนะเราก็จะใส่ได้ นี่มีหลอดยาด้วยเดี๋ยวเราก็จะเก็บสักหลอดหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าพันแผลครับ โอเคตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปบวกเลยครับเดี๋ยวเราก็เก็บของให้หมดแล้วก็ไปบวกให้ทุกคนได้ดูนะ ไปบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มรวยเลยครับจากที่ผมเอ้ามันมีคนยิงว่ะมันอยู่นอกบ้านครับเดี๋ยวผมก็เก็บของให้หมดเลยก็ไปยิงกับพวกมันให้ดู ไปครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะลองออกดูครับว่าพวกมันอยู่แถวไหนนะเมื่อกี้มันก็ยิงแถวนี้ว่ะมีเสียงมา โอเคเอ้ามันอยู่ตรงนั้นฮะเห็นปะสองตัวว่ะเดี๋ยวผมก็ ขอจุกนิดหน่อยแล้วก็ส่องดูครับ นี่สองตัวครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดูครับว่ามันไปแถวไหนนะ ผมว่ามันจะมาหลังบ้านผมว่ะไปแล้วกันครับเนี่ยตรงนี้เลย โอเคอ่ะนี่ไงครับป๊าบเรียบร้อยครับโอ้โห ล้มคู่อ่ะโอ้โหมันมาสองตัวว่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาปืนไปแล้วกันครับก็ เอาปืนแค่แค่ปืนพอนะ ก็กระสุนไปด้วยครับโอเคผมว่ามันน่าจะชุบไม่ทันว่ะเดี๋ยวเราก็จะลองไปแบบรวดเร็ว ไป เอากระสุนน้อยเดี๋ยวผม reload แป๊บหนึ่งครับ ป่ะโอ้โหดูครับมันมันแบบว่ามันลุกแล้ว โอเคเอาอยู่ตรงนี้ โหลไปดิตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะลองจุกแล้วก็ไปยิง ปั๊บ โอ้โห ล้มครับ เลือดผมเมื่อกี้ก็เหลือน้อยได้ด้วยไงยิงกับพวกนี้เนี่ยแต่ได้ใจไปดิสองตัวเลยครับพวกมัน โอเคก็ปล่อยไปครับมาครับตอนนี้เนี่ยพวกมันก็ดักอยู่หน้าบ้านผมครับมันก็สองตัวเลยนะเห็นปะมันก็จะมีแบบว่ารอยเท้าขึ้นครับก็สองตัวว่ะผมจะออกได้หรือเปล่าวันนี้ชิบหายแล้วเราก็ติดอยู่ในบ้านครับคือถ้าผมออกไปเนี่ยผมว่าผมน่าจะตายนะผมว่ามันดักยิงไงเนี่ยมันรุมแบบว่าสองตัว ผมไม่น่ารอดว่ะเดี๋ยวผมก็จะลองยุกอยู่ในบ้านนะ โอเคมาเราก็จะลองเก็บของดูครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะสร้างเตียงเพิ่มครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมตายปุ๊บเราก็ไม่มีแบบว่าถุงนอนนะเราก็จะสร้างเพิ่มแล้วกัน นี่ก็จัดไปครับเราก็จะมีแบบว่าสองถุงนอนในบ้านผมเนี่ย ป่ะเราก็จะลองไปออกยิงครับให้ทุกคนได้ดูพวกนี้เนี่ยไป ตอนนี้เนี่ยผมว่าพวกมันน่าจะไปแล้วว่ะ เนี่ยก็เหลือแต่ศพนอกบ้านครับ โอเคเราก็จะลองสำรวจดูเฮ้ยแสงเลยวะแวบๆเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูบ้านนี้ครับอันนี้มันเป็นบ้านใครวะตอนที่ผมมา part แรกๆเนี่ยมันยังไม่มีเลยนะแต่ว่าผมพอผมเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านผมเลยว่ะเป็นบ้านใครไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าแถวนี้เนี่ยพวกมันจะเหลือหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองไปหาแล้วก็ไปยิงให้ทุกคนได้ดูเลยนะ ตรงนี้มันก็มีคนคนเจาะเหรอวะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคบ้านใครวะเนี่ยเสียงเงียบครับไม่มีการเผาของด้วยนะโอเคเราก็เดินหาไปครับ มาครับทุกคนระหว่างที่เรากำลังหาเนี่ยตอนนี้ก็เช้าเลยครับซึ่งผมก็เห็นคนคนแบบว่าวิ่งสองคนนะไม่รู้ว่าเป็นพวกมันหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูครับ แน่คือพวกมันในตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันก็น่าจะเป็นชุดเหล็กด้วยนะอันนี้เราก็เคาะไปครับเรียกพวกมันมา บอกเลยครับว่าเราจะยิงให้ดู โอเคคือสองตัวเนี่ยมันก็ถ้าเราแบบว่าจุกดีๆเนี่ยผมก็สามารถรอดได้นะ เดี๋ยวเราก็ลองดูครับ โอเคเราก็ตั้งหลักดีๆก็อยู่ตรงนี้เลยครับรอมันมาใกล้ๆอ่ะยิงครับปั๊บโดนไปเม็ดหนึ่งโอเคอีกรอบหนึ่งครับโอเค ล่วงล่วงอ่าร่วงไปเลยครับก็ชุดเหล็กโอเคก็เหลืออีกตัวครับทุกคน อ่าโดนครับ ปั๊บเรียบร้อยเราก็ซ้ำไปเลยครับถ้าผมยิงล้มนะเพราะว่าถ้ามันมีการชุบเนี่ยมันก็จะลุกขึ้นแล้วเขาจะมายิงเรานะอ่ะโอเคเราก็ขอเก็บหลอดยาแล้วก็ไปปั๊มก่อนเพราะว่าถ้าผมไปเสียเวลาแบบเก็บเกาะพวกนี้ผมน่าจะตายนะ โอเคได้อยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะได้เกราะเหล็กเลยว่ะ ดูครับว่ามันครบเซตหรือเปล่า นี่มีบัตรเขียวโอเคเกราะเหล็กบอกเลยว่าครบเซตครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มถึกขึ้นครับเดี๋ยวเราก็ใส่ไปแล้วกันครับปั๊บเรียบร้อยเลือดมันก็จะบวกขึ้นครับ โอเคลูกโม่ แน่ประมาณนี้เป็นปืนกลมือด้วย นี่อะไรเจ็ดสิบห้าได้อยู่ครับ โอเคกระเป๋าเต็มเลยครับเดี๋ยวเราก็ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันครับถ้าผมไปมัวเวลาแบบไปเสียเวลาไปเก็บของเนี่ยคือผมตายแน่นอนครับเดี๋ยวมันก็จะมาใหม่พวกนี้นะโอเคบอกเลยครับว่า สองหนึ่ง ผมก็ไหวนะแล้วก็ได้ชุดเหล็กมานั่นเองครับทุกคน ไปเราก็ขอกลับไปเก็บอย่างไวนะ แม่หวังว่าพวกมันไม่มานะทุกคน ไปบอกเลยครับว่าตอนนี้ผมอิ่มว่ะได้เกราะ มาครับตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาในบ้านเรียบร้อยครับซึ่งผมก็เข้ามาในบ้านเลยนะก็ได้เกราะเหล็กมาด้วยเนี่ยบอกเลยครับว่าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรแล้วก็ไปเรียนพวกชุดเกราะพวกนี้แล้วก็มาใส่นะ โอเคหลังจากที่ผมใส่ชุดเกราะกระดูกมายาวนานเนี่ยเราก็เพิ่งจะได้เกราะเหล็กมาว่ะ โอเคก็ตามนี้นะ บอกเลยครับว่าเราเริ่มรวยแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหาปืนฟาร์มาสปืนกึ่งพวกนี้อ่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็ไปเผาแร่นิดนึงมันก็มีแร่อยู่ในตัวเนี่ยแล้วก็ได้จากพวกมันเมื่อกี้แหละ นี่อันนี้ก็เป็นกำมะถันครับ อันนี้ก็ไม้อ่ะก็ไม้ไม่มีแล้วก็เผาแร่เหล็กไปเลยครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ part นี้นะซึ่งเราก็มายิงคนให้ดูครับทุกคนเดี๋ยวเราก็รอติดตามแบบว่า part หน้าผมว่าผมจะไป raid บ้านนะเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมก็ยิงคนได้ด้วยไงได้ระเบิดมาด้วย โอเคก็อิ่มอยู่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ part นี้ครับซึ่งเราก็ไป craft ปืนกลมือนะแล้วก็ไปยิงคนให้ดูครับซึ่งบอกเลยครับว่าเราอิ่มว่ะ part นี้เราก็ได้เป็นปืนกลมือแล้วก็เป็นระเบิดด้วยนะระเบิดน้ำมันเนี่ยก็ได้มาสิบลูกครับโอเคก็อย่าลืมติดตาม part หน้าด้วยครับว่าผมจะได้แบบว่าไป craft ระเบิดแล้วก็ไป raid บ้านให้ดูหรือเปล่าก็อย่าลืมติดตามด้วยเลยกันครับโอเคก็สำหรับ part นี้ bye bye ทุกคนโอเคอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ